เอาล่ะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นหนวดขาวนะครับ เอ็ดเวิร์ด นิวเกตนะครับ เจ้าโจรสลัดพ่อนั่นเองนะครับ พ่อ <laughs> นะ อ่า skill ผมอัพเต็มแล้วนะ เออ แล้วก็ ไอพวก boost อ่ะ มันยัง มันยังอยู่แค่ขั้นสองนะครับ พวกขั้นพิเศษยังไม่ได้อัพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือเท่านี้พอเล่นได้แล้วนะครับ แล้วก็ เออพวก rune อ่ะ ผมจะใส่พวกเหรียญอ่ะ ผมจะใส่เป็น เอ่อ ได้รับความเสียหายลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติ เพราะว่ามันเป็นตัวโล่นะ ตัวเฝ้าธงอ่ะ เออ มันต้องอยู่ในเขตสมบัติ ก็เลยจะใส่เป็น สามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้แทนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่เขตใครก็จะ จะได้นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อโจมตีธาตุที่ได้เปรียบ เพราะว่าธาตุแสงเนี่ยมันได้เปรียบธาตุอื่นๆนะครับ อืม ก็แนะนำเป็นอันนี้นะครับ จะคุ้มที่สุดเลย แล้วก็อันที่สามเนี่ย แล้วแต่จะเปลี่ยนนะครับ ผมว่าผมจะเปลี่ยนอยู่นะครับ หรือใครจะใส่เป็นฟื้นฟูพลังชีวิตก็ได้นะครับ เมื่อซัดศัตรูปิวนะครับ แต่ว่าผมแนะนำเป็นอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ย เอ่อ อย่างเช่น skill นะครับ skill หนึ่ง เนี่ย skill หนึ่งเร็วขึ้นก็ได้ครับ เมื่อ เมื่อทีมตัวเองครองสมบัติน้อยกว่าทีมศัตรู ผมว่าก็ได้นะ หรือว่าจะเป็น skill สองเร็วขึ้นนะครับ เมื่ออยู่ใน ในทีมสมบัติศัตรูอย่างเงี้ย ก็ได้นะ เออ ผมอยากจะเปลี่ยนอยู่เหมือนกัน หรือว่าจะ เนี่ย เค โอ ศัตรูแล้ว skill สองเร็วขึ้น ก็ได้อีกเช่นกันนะครับ อันนี้ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ อืม จริงๆเปลี่ยนก็ได้นะ อันนี้แล้ว แล้วแต่ชอบเลยครับ เอาไปว่าก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นโชว์ก่อนนะครับ รุ่นไอเหรียญที่สามอ่ะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจริงๆนะครับ ผมก็ยังไม่ ไม่แน่ใจนะ ผมอาจจะเปลี่ยน แต่หนึ่งกับสองเนี่ยค่อนข้างจะชัวร์นะครับ อืม แต่ผมยังรู้สึกว่าหนวดขาวมันยังไม่สุดเท่าไหร่นะ อืม ถ้าเทียบกับลูฟี่นะ ลูฟี่มันยังมีกด กดค้าง skill ใช่ไหม เมื่อโดนโจมตีมันก็จะ จะ จะ เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์อะ มัน มันไม่จำเป็นต้องเคาน์เตอร์โดนก็ได้ไง คือเรา เราใช้เป็นท่าป้องกันการโดนโจมตีก็ได้นะ เออ แต่หนวดขาวอะ พอมันกด skill หมดปุ๊บ มันจะยืน ยืน ยืนงงอะครับ มัน มันป้องกันอะไรตัวเองไม่ได้นะ ถ้า ถ้าเกิดหลบหลีกหมดไปแล้วอะ เออ เดี๋ยวผมว่าผมจะ
足引っ張りやがったら
หารูนมาชดเชยซะหน่อย อันนี้จะใส่เป็นพลังโจมตีกับพลังป้องกัน แล้วก็เลือดไปก่อนนะครับ คือเบเบเลย อย่างละสาม อ่า นี่ ประเดิมเลยครับ ดึงธง ปึ๊บ ไอชาร์จเนี่ยมันชาร์จได้แต่ท่าแรกนะ ท่าอื่นมันชาร์จไม่ได้นะ ชาร์จได้แต่เนี่ย กด กดค้าง ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ย แต่ถ้าตีธรรมดาก็ปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ช็อกนะครับ ถ้าติดอาการสั่นสะเทือนน่ะ นะ แล้วเรา อ่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ เราโจมตีต่อเนื่องอะนะครับ เราก็จะได้เลือดเพิ่มด้วยนะ ปึ้ง ทุบ ไม่โยนอะไรเลย อืม นี่ไง ปึ้ง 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 เข้าไป อืม นี่ไง มาดิ มาดิ แต่จริงๆผมแนะนำให้ ให้ ให้กดสั่นสะเทือนดีกว่านะครับเนี่ย มันจะมีโอกาสลุ้นด้วยว่าศัตรูมันจะติดการสั่นสะเทือนอะ แต่ถ้าเราไปกดค้างอะ มันตี มันตีเบิ้ลสามทีก็จริงอะนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ติดสั่นแล้วเราจะไม่ได้เพิ่มเลือดไง แต่ถ้าตีแบบตัวจำนวนฮิตอะ อย่างเช่นอาคาอินุอะ เออ ผมแนะนำให้ ให้ ให้กดค้างตีเบิ้ลไปเลยนะครับ เพราะว่าไอ้อมตะจำนวนฮิตมันจะได้หมดไปนะครับ นี่ ปึ้ง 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 ท่านี้ก็แรงดีนะ นี่ ลองดูดิ เฮ้ย เรา เราชิ่งไปเก็บนี่ อุ้ย หืม นี่ไงกระชากไปหนึ่งที อุ้ย โอ้โห มั่วไปหมด อ้าว ยังไม่เสร็จอีกดิ ยังไม่เสร็จอีกดิ มาดิ เออ มาดิ นี่ไง พ่อ รู้จักพ่อเปล่า นี่รู้จักพ่อเปล่า เฮ้ย พ่อตาย <laughs> อื้อหือ นี่ก็ถือว่าแบบ เขาเรียกว่าไงอะ อัพจนมาถึง พอเล่นตัวละครได้แล้วนะ ก็ยังแบบลำบากเหมือนกันนะ แต่มันก็เป็นตัว อี เอ็กซ์ อะครับ จริงๆก็อัพไปก็ไม่เสียหลายนะ อัพไปเถอะ เป็นตัว คือมันเป็นตัวละครที่ผมชอบแหละ แต่ว่ามันไม่เก่ง <laughs> หรือผมเล่นไม่เก่งวะเนี่ย เออ มาดิ ไม่มีใครไปดึงเลย ไอ้ skill นี้มันรีเร็วเหมือนกันนะ ผมยังไม่ได้อ่านเลย ตึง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 เฮ้ย ปึ้ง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 โอ้ยโกงกันโกงกัน พ่อเขย่าโลกอะโกงกัน นี่พ่อเขย่าโลกมาดิ มันก็เก่งอยู่นะ แต่เหมือนจะแพ้ว่ะ
今さら何も求めてない。
เอาจริงวะผม เอ็ม วี พี นะ ผมคิดว่า ไหนดูสิ จริงด้วยผม เอ็ม วี พี เห็นปะ ธรรมดาครับ ผมก็เล่นดีนะ เอาจริงอะ <laughs> ยอตัวเองหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเราใช้เพชรซะหน่อย มันเล่นให้เพื่อนๆดูอ่ะ ผมว่าหลายๆคนอาจจะยังแบบลังเล ในการสุ่มตัวละครนะครับ ผมก็เล่นโชว์ซะหน่อย เดี๋ยวหมด หมดสี่ครั้งนี้ก็ ก็คือเลิกนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าแสงเนี่ยมันจะได้เปรียบทุกธาตุเลย เห็นปะ อ่า มันจะมีแค่ แค่มืดกับแสงอะที่หักล้างกันเองนะครับ ถ้าแสงจะได้เปรียบ เพราะฉะนั้นใส่ ใส่เหรียญที่โจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เปรียบ แต่ผล
一時同盟と行こうぜ。
อืม ผลของเหรียญนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะแสดงแบบทับกันไหมนะ เออ อืม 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 ไม่แน่ใจ แต่ถ้าทับกันก็น่าใส่นะ สองเหรียญอะ ทับกันเลย เออ ถือว่าดีอะ ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวไว้ผมลองให้แล้ววันหลังผมมาบอกแล้วกันนะ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะ เดี๋ยวจริงๆก็ลองเลยก็ได้นะ เออ เดี๋ยวลองเลยก็ได้ ถ้าจบ ห้าครั้ง สี่ครั้งเนี่ย ครับ เดี๋ยวลองดู ไม่ได้เสียหายอะไร โดนตัวไหมเนี่ย อื้อหือ ลูฟี่มันมีท่าอยู่ ค้อนสายฟ้ามันนะ ก็ ก็ถือว่าดีนะ มัน มันไกลดีอะ หนวดขาวมันมีแต่ท่าแบบระยะใกล้อะ ไม่ค่อยไกล อุ๊ย อุ๊ย โดนอีกอะ ยูมูซาโดนอีก แหมเว้ย อืม โดนบ้างไหมเนี่ย
お前ら。
อื้อหือ มันตีกันมันเลยว่ะ เดี๋ยวขอ ขอแก้ตัว
相手をしてやる。
ถ้า ถ้าใส่แล้วมันขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ ผมว่าโอเคนะ น่าใส่นะ จริงๆใส่สามอันเลยก็ได้นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีแม่งแรงๆ ปุ้งเข้าไป มีจุก มีจุก เออ เอาไว้ลองดีกว่า ปึ้ง เออ โดนไหมล่ะ โดนไหมล่ะ เออ มาดิ เฮ้ย หลบได้ อื้อหือ มันตีกันแรงจังวะ นี่ขนาดลด damage นะ โอ้โห ลด damage ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับเพื่อน <laughs>
狙いは悪くはない。
หืม เออ ถ้ามันได้นี่แบบ ก็ถือว่าดีเลยนะ ผมก็คาใจอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองอะ
やっぱり体にいい。
ถ้าได้นี่แม่งแจ่มแมวมาก มาดิ อือ ต้องโดนบ้างเหรอวะ อือ มาดิ ลูฟี่ ลูฟี่ โอ้ย บ้าเอ้ย มึง มึง อุ้ย ตาย
海の木人なら。
เฮ้ย มันยากจังเย็นจังวะตรงกลางเนี่ย ดูดไปดิเพื่อน ดูดเข้าไป เออ จบแล้วอย่างเงี้ย จบแล้ว มึงอะ จบแล้ว ปึ๊บ นี่ไง ผมก็มีลูฟี่อะ ผมก็มีลูฟี่อะ มาดิ มาดิ ไม่ได้ เนี่ย ลูฟี่มันจะดีตรงเนี้ยครับ กดโง่ๆ อยู่ อยู่ในวงเนี่ย มัน มันป้องกันดีมากครับ
真っ二つだ。海の木人なら
แค่เรายืนอยู่ในวงมันก็ไม่มีใครแบบ มา มาจับธงได้อะนะครับ ลูฟี่มันจะอยู่ได้นานกว่านะ ในในความคิดผม
格下のお前がいなくて
ผมไม่รู้ว่าเหรียญมันจะแสดงผล ผลซ้ำกันไหมนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมลองให้ ผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้อะ คือผมไม่รู้นะ ถ้าใครรู้แล้วก็ ก็ไม่เป็นไร ผมขอลองหน่อย ปึ๊บ ปกติเรากดตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะบอกว่า อืม คุณสมบัติเฉพาะ นะ แล้วผมจะลอง ไหนวะ ลูฟี่ กำลังสวมใส่ ไอ้นี่ไม่ ไอ้นี่ไม่น่าจะได้สวมใส่ เอ้า ใส่อยู่นี่หว่า อ่ะ เดี๋ยวเราหา หาที่มันเหมือนกันอะ ใครไม่ดูตรงนี้ก็กดกอได้นะครับ เพราะว่า รอไม่ไหวแล้วอะ <laughs> สงสัยอะ เออ ผมสงสัย อ่า นี่เจอละ เดี๋ยวเราก็ มีซิลิคอน ลองใส่ดู ปึ๊บ ลากลงไป ไหนอะ เป็นสิบป่ะ อ๋อ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ มันเหมือนจะ เฮ้ย หรือว่าได้วะ เฮ้ย เหมือนจะได้นะ ผลสองเซต อ๋อ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ มันขึ้นแค่ผลแค่สองเซต ไม่ได้ นะครับ อืม ใส่ซ้ำกันไม่ได้ เออ ใครอยากรู้นะ ซ้ำกันไม่ได้ ใส่ถูกอันปะวะ ป้องกัน โจมตี ป้องกัน โอเค มันไม่ได้ นะครับ ไป ไม่ได้ก็เล่นต่อ ผมว่าแล้ว เออ เกิดมันได้มันก็จะโกงไปไง เราก็ใส่โจมตีธาตุที่ได้เปรียบสามอันใช่ไหม เชื่อเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อย่างแรง ด่านนี้ก็ดีนะ มัน มันไกลอ่ะ เออ แล้วก็ skill skill ที่ช็อคขึ้นมาบนธงอ่ะ เออ มันก็ได้เปรียบดี คนอื่นเขาอาจจะเล่นเก่งก็ได้ไง ผมอาจจะยังไม่ถนัดก็ได้
足引っ張りやがったら承知しねえぞ。
จริงๆ skill มันคล้ายๆไคโดอะครับ คล้ายกันเลย
奪うつもりなら
นะ ไคโดก็พ่นลูกไฟใส่วงนะครับ แต่ผมว่าไคโดก็เท่นะ แปลงเป็นมังกรอะ มันดูแบบเฟรมมันดูสวยดีอะ แต่ใจหนึ่งก็อยากเขย่าโลกเหมือนกัน <laughs> เอายืนยืนยืนไคโดยืนเพื่อนกันก่อน ให้มันเต็ม นั่นแหละ ผมยังไม่อยากยืนไอ้เนี่ย ที่มันทะลุออกไป เฮ้ย นี่ไง โดนไปดิ นี่ โดนไปดิ นี่ ตายไปดิ ถ้าเมื่อกี้เราฟันธรรมดา มันอาจจะไม่ติดสถานะก็ได้ เราต้องดึง เราต้องเขย่าโลกเลย เฮ้ย ไอ้แชงขูด มึง มึง มึงจะเกินไปแล้วเพื่อน มึงจะเกินไปแล้วเพื่อน นี่ มึงโดนอย่างนี้ อุ้ย โซโล โซโล อืม อืมโห เฮ้ยโอ้ยมองไม่เห็นมันนึกว่ามันไม่อยู่ จริงๆโซโลก็น่าเอานะเออคือผมยังไม่ได้สุ่มโซโลมาเลยอะใครมีโซโลเล่นก็โอ้โหดีใจด้วยนะ อยากได้เหมือนกันนะมันเท่ดีอะ เออตาย ครับ พ่อเขย่าโลก ถ้าถ้าทีมไหนมากระจุกอยู่ธงเดียวอะเสียเปรียบนะผมบอกเลย
勝負はまだまだ続く。一旦休憩ね。僕を止められると思うな。邪魔をするな。
อืม
命がいらねえやつは前に出ろ。
<laughs> เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดยืนดูดธง พี่ไม่สนแล้วน้องสามสิบวิเฮ้ยโอ้โห โดนหน้าเข้าไปหนึ่งดอก ปึ้งกระแทกอื้อหือมันหลบได้โอ้โหตายเลย นี่ทีเดียวแข็งขูด ไม่ได้แล้วต้องเกิด แพ้อีกแล้วอ่ะ ไม่รอดแล้วครับจังหวะนี้ เราก็ยืนธงนานครับพูดถึง
狙いは悪くはない。
ครึ่งหลอดเองเหรอวะถ้าอันตี
簡単にはいかねえか。
อืม ที่สอง ไม่เป็นไรครับมันจริงๆมัน เอส เอส แล้วนะคือเราไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วก็ เล่นไปเรื่อยๆ คอมพีท เหลืออีกสองรอบ ก็เพื่อนๆก็น่าจะได้ดูแบบคร่าวๆแล้วนะว่า ตัวละครนี้มันประมาณไหนนะเออผมอาจจะเล่นไม่เก่งอะ ผมชอบท่าเขย่าโลกไงอัดอากาศตึ้งโหจริงๆอยากได้หนวดดำเหมือนกันว่ะมันคงจะเท่นะถ้ามันมาแบบ หน้า <laughs> ไม่ใช่หน้าตามันนะหน้าตาไม่ได้เท่เว้ยแต่แบบมันมีสองมือไงมีมีข้างนึงเป็นผลกุละอีกข้างนึงเป็นผลยามีไงเออแม่งแม่งน่าจะเท่ว่ะ แล้วผมว่ามาน่าจะเป็นธาตุมืดอ่ะเออโคตรแจ่ม นะ เฮ้ยอาจจะเป็นไปได้เว้ยเดี๋ยวเก็บของรอแล้วกัน หนวดขาวเอาแค่นี้ก่อน
足引っ張りやがったら承知しねえぞ。
อืม
足引っ張りやがったら
หลักๆอ่ะมันต้องได้ เรียกว่าอะไรอ่ะ
承知しねえぞ。
ได้ชิ้นส่วนหลักๆมาก่อน เอ้ย ได้ ได้ตัวละครหลักมาก่อนสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับ อย่างอื่นมันยังพอไป ไปหาเอาดาบหน้าได้นะ
守ってみろと言ったろ。
มาดิ เฮ้ย โอ้โห ไม่เอาดีกว่า ยืน มันถึงปะวะตรงนี้ ลองดูนะ ปึ้ง
命がいらねえやつは前に出ろ。
เหมือนไม่ถึงเว้ย คือ คือคำว่าระยะไกลอ่ะ ไกลของแต่ละตัวมันไม่เท่ากันนะ ผมว่า อืม เอ้า <laughs> หลินหลิน นั่นเธอเหรอ อืม หลินหลินนั่นเธอเหรอ หืม หืม คุณก็พุ่งมาไกลเกิน มาดิ อือ โดนไหมเนี่ย โดน อืม มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปล่อยบีม ปล่อยบีม เหมือนโดน เหมือนรถเข็นน่ะ ไถมาเลย ไปเจอปลาอีก ข้อดีคือแบบมันกันธงได้โดยไม่ต้องเดินนะ ถ้ามันมี skill อะ เดี๋ยวผมเห็นตัวดูดธงแล้วผมจะกด skill สองเลย ปึ้ง ไม่โดน ปึ้ง อุ้ย โดน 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 ได้อยู่ เฮ้ย โอ้โห มาจากไหนเนี่ย โรเจอร์ โรเจอร์ป่ะ ไม่ใช่
ライブはまだまだ続くから、
ให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้
一旦休憩ね。
ปึ๊บ มันบอกว่า skill นี้ถ้ามีคนกำลังดูดธงมันจะจัดการนะ เดี๋ยวรอมีคนดูดธงก่อน
邪魔だな、おい。命がいらねえやつは前に出ろ。
นี่ไง อื้อหือ ยังอุตส่าห์ไปโดนหมัดเขาอีก เฮ้ย ตุ้มเข้าไปเลย ผลกุระ
お前らに逃げ場はないよ。
ปุ้งเข้าไปเลย ผลกุระ อุ้ย หนีก่อน ไว้พ่อเขย่าโลกไปหนึ่งดอก ปึ้งเข้าไปดี ปุ้ง นี่ไงดึงไปท่าโลกไปดิ ไปดิ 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 เฮ้ยซันดี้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  <laughs> เฮ้ยโอ้โหไอหมอนั่น
命がいらねえやつは前に出ろ。
อะไร อะไรอะไร
命がいらねえやつは
อ๋อถ้ามาใกล้ๆมันเหมือนมันบล็อกไปด้วยนะกดท่าเนี่ย วิ่งเข้าไปดีเข้าใจ
笑わせやがる。
ไอตอนมั่วบ้านงานอ่ะ กดท่า กดท่าที่มันเขย่าโลกสองมืออะเอออาจจะป้องกันได้ก็ได้นะ มันเป็นจังหวะแบบ เคาน์เตอร์อะ แต่มันก็ยากอะเออมันจะให้เป๊ะมันก็ก็คงจะยากนะครับ ถ้าเล่นดีๆมันก็เก่งอยู่มันมันทุกตัวมันเก่งนะแต่มันต้องดูจังหวะ ว่าจังหวะไหนทำเขาเรียกว่าทำ damage ได้หรือหรือจะทำไม่ได้นะครับต้องดูจังหวะ อ่ะรอบสุดท้ายแล้ว เห็นไหมมันก็เก่งแหละเออเราก็ นี่มันหน่อยตัวใหม่เมตามา <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่
足引っ張りやがったら
มันยังคือตัวละครอ่ะผมชอบนะอย่างลูฟี่อ่ะผมก็ชอบเกียร์ห้านะมันดูเท่ดีขาวๆ
お前は生物として俺には勝てねえ。
แต่ว่า skill play มันอ่ะเออมันยังไม่สุดอ่ะผมยังรู้สึกว่า สำหรับผมมันยังไม่สุดอ่ะผมอยากได้ที่มันแบบ สุดกว่านี้ แต่หนวดขาวตัวนี้ก็สีสันสวยงามนะแบบตัวละครทำออกมาสวยดี จริงๆผมไม่อยากได้หมวกเลยหมวกขาวๆเนี่ยไม่อยากได้อยากได้ที่มันแบบ ใส่ผ้าโพกหัวเออเหมือนเหมือนไอตัวสายโล่อีกตัวหนึ่ง ที่มันไม่เก่งอ่ะเออผมชอบร่างนั้นนะร่างที่บุกมารีนฟอร์ดโอ้โหมันดู เท่ดิเท่ smart
邪魔だな、おい。
ดี ยังไง
ゲララゲララ、命がいらねえやつは前に出ろ。ゲララ
しぶといやつだ。
ゲララ
ヤマト。なんだと。
ゲララ。
มันก็เก่งอยู่นี่หว่าหรือจังหวะเราไม่ได้วะ
ビビってんのか。ヤマト。
命がいら
消えてる素振りくらいしやがれ。
笑わせやがる。邪魔だな、おい。
カイドウ以外に用はねえ。笑わせやがる。命がいら
เออมันก็ได้อยู่
俺のルール
อาจจะต้องฝึก
理解したようだな。
อาจจะต้องฝึกเยอะหน่อย โหไอ้นี่ ตัวละครมันเยอะมากเลยนะ เก้าสิบสาม แต่อย่างว่าแหละผมเล่นทีหลังไง ใครอาจจะงงนะ จริงๆ ผมเปลี่ยนชื่อนะ ตอนแรกมันเป็น ผมใช้ชื่อว่าเทพนิกะนะ ผมก็มาเปลี่ยนเป็นหนวดขาวนะ เพิ่งไปเปลี่ยนนะครับ
ヤマト、心まで繋がれちまってんだ。しぶといやつだ。命がいらねえやつは前に出ろ。
อื้อหือ ไม่มันแรงกันจังวะ หงายเงือบ
上がれ心臓の上がれ心臓の音ゴムゴムのゴムゴムの雷ゴムゴムの雷許さんバジュラングガンゴムゴムのギガント。俺のやりたかったこと全部できる。許さん。
ถ้าเมื่อกี้ไม่โดนมังกรห้าวิสุดท้ายอาจจะได้นะ อืม
そう簡単にはいかねえか。
ที่สามเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ไลค์แชร์นะครับ หรือว่าติชมอะไรก็พิมพ์ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้